รักใครชอบใครนะครับเดอะสตาร์ปี 10 มาแล้วเดอะสตาร์ปี 10 มาแล้วก็มีผลไหมมีผลเหมือนกันนะครับผมกับรุ่นพี่ปี 6 พี่หัวเราะ4 ปีแล้วนะแต่ว่า เห็นได้ชัดเลยว่าแฟนๆของกัน นภัทรยังคงเหนียวแน่นเสมอ นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีบางคนห่างหายไปบ้างก็ตาม แวะไปนู่นไปนี่บ้างก็ตามแต่ว่าดีใจที่ก็ยังไม่ลืมกัน ยังรักกันอยู่ไหมฮะ รัก เสียงก็เริ่มเบาไปตามกาลเวลา หรือว่าไปตามอายุ นะ ส่วนใหญ่แฟนคลับของผมนี่จะเป็นพวกแบบว่าวัยทำงานนะครับผมวัยทำงานไม่จริงเหรอ วัยเกษียณอายุอ่ะ เป็นส่วนใหญ่ มีเด็กๆด้วยเด็กๆนะ อันนี้คือสิ่งที่ภูมิใจมากที่มีเด็กๆเป็นแฟนคลับนะครับผม ฮะ ไม่แต่พวกวัยเกษียณก็ภูมิใจมากกว่า นะครับเอาละ ก็ วันนี้การจราจรค่อนข้างจะติดขัดเหมือนกันนะครับผมไงก็ขอให้ทุกคนได้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับผมพี่เกลือนะพี่เกลือ ดูแลตัวเองด้วยเป็นห่วง ครอบครัวให้นมลูกไม่ทัน สวัสดีกรรมการอีก3ท่านด้วยนะครับผมก็ ดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานของ Windows U Crew Thailand นะครับชื่ออ่านยากนิดนึงมันหลายประโยคนิดนึงนะครับผมเอาละเพลงสุดท้ายก่อนจากกันไปวันนี้โอ้ มาแป๊บเดียวร้องแป๊บเดียวได้ตังค์แล้วก็กลับบ้าน นะ ไม่จะบอกว่าเวลาจำกัดจริงๆแล้วก็ เดี๋ยวจะมีการคัดเลือกมีการจับฉลากประกาศผลรางวัลว่า จับฉลากอะไรวะ ไม่รางวัลไงรางวัลมันมีมูลค่ามีแท็บเล็ตด้วยใช่ไหมฮะมีแท็บเล็ตมีรางวัลเป็น brand ambassador ด้วยใครจะได้เป็น brand ambassador ของ Windows U Crew Thailand วันนี้นะครับผมกับ Windows 8.1 วันนี้จะได้รู้กันนะจ๊ะเดี๋ยวหลังจากที่ผมเสร็จมินิคอนเสิร์ตแล้วจะได้รู้ผลกันเอาละเพลงสุดท้ายเพลงนี้ครับมอบให้กับวัยรุ่นทุกคนที่ มีความรักให้กันและกันแล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะได้รับตอบกลับมาหรือเปล่าหรือไม่ก็ตาม ขอแค่เราได้รักผมว่าแค่นี้ก็พอแล้วครับ เอาวัยรุ่นมาแดนกันหน่อยดีกว่ามาโยกกันหน่อยดีกว่ามา มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างจากฉันที่มองว่ารัก คือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาก็อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร ว่าไงอย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ ด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้และเข้าใจ ทุกครั้งที่ฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ ความพยายามจะทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้แต่เธอจะตอบตกลง ก็คงจะคุ้มค่ามากมายถ้าจะต้องผิดหวังก็ไม่ พร้อมๆกันว่าอย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้และเข้าใจ ทุกครั้งที่ฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ ว่าไง โว้ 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 อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที่เสียงไม่มีเลยเสียงไม่มีเลย แต่ถ้าจะต้องผิดหวังก็ไม่ สุดท้ายพร้อมๆกันว่าอย่างน้อย รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้และเข้าใจ ทุกครั้งที่ฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะในบางครั้งอาจจะเจ็บบางที อาจจะยิ้มบางเวลา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ ขอบ ครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกัน
ครับ
นภัทรด้วยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โหแฟนคลับ
ผมก็สัมภาษณ์มาหลายคนแล้วนะเดอะสตาร์เนี่ย
ค่ะ
ครับสัมภาษณ์แอมสัมภาษณ์ฤทธิ์
อ้าว
วันนี้ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์กันโอ้โห
มา พบกับกันเราจะเจอกันเป็นครั้งที่สอง
แฟนคลับเยอะสุดเลยนะเนี่ยได้ข่าว
โอ้ นะคะ
จริงหรือเปล่า
รักไหม
เดี๋ยวจะไปฟ้องฤทธิ์ ได้ฮะ
เอาล่ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวมาสัมภาษณ์คุณกันนิดหนึ่งเป็นยังไงบ้างคะการเดินทางวันนี้
ค่อนข้างจะลำบากนิดหน่อยครับผมก็มีการจราจรที่ติดขัดพอสมควรก็
อ๋ออันนี้ปรึกษาพี่เกลือแล้วได้ใช่ไหมฮะ
ตอนแรกเกือบมาไม่ทัน เกือบมาไม่ทัน
ได้มีการปรึกษาพี่เกลือก่อนหน้านี้ ว่าจะเดินทางยังไง
จะใช้เส้นทางลัดได้
ครับ
<laughs> อ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในโครงการดีๆแบบนี้ในรอบ final แล้ว
ครับรู้สึกดีใจครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผมที่ให้เกียรติกันที่มีโอกาสมามอบความสุขให้กับทุกคนในวันนี้นะครับผม
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วคอนเซ็ปต์ work and play นะครับสำหรับคุณกันเนี่ยที่ต้องเรียนด้วยทำงานด้วยทำนู่นด้วยทำนี่ด้วยเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
ครับสำหรับคอนเซปต์ work and play
ครับผม
ก็เป็นคอนเซปต์ที่บอกว่าเรื่องของการทำงานควบคู่ไปได้กับไลฟ์สไตล์ที่เราสามารถ เล่นสนุกสนานได้นะครับผมก็แบบตัวกันเนี่ยก็มีงานในการวงการในวงการนี้เยอะในเรื่องของการทำงานต่างๆ
ค่ะ
ทั้งถ่ายละครมีซิงเกิลต่างๆเนี่ยแล้วก็การแบ่งเวลาต่างๆในการมา ใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ของเราด้วยก็ค่อนข้างได้ตรงมากๆกับคอนเซปต์นี้
ค่ะ ต้องถามคุณกันนิดนึงดีกว่าเชื่อว่าจริงๆแล้วคนเราน้องๆทุกๆคนเองก็คงจะผูกพันกับ Microsoft
ครับ
นะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ยรู้สึกยังไงบ้างตั้งแต่แบบเราใช้ Microsoft ตั้งแต่รุ่นไหนคะคุณกันเอง
โอ้โหผมใช้ตั้งแต่ประถมเลยฮะ
ประถมเลยจนถึงตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปรู้สึกยังไงบ้าง
ผมเล่น ผมรู้สึกว่ามันเร็วมากๆกับการพัฒนาของระบบต่างๆของ Microsoft นะครับผมวันนี้ก็เป็นล่าสุดกับ
เนาะ ค่ะ
Windows 8.1 แล้วด้วย
ช่วยอะไรให้กับคุณกันได้ไหม
ผมคิดว่าสำคัญมากๆกับการเรียนของนิสิตนักศึกษาทั่วไปในเรื่องของการเรียนแล้วก็นำมาใช้กับการทำงานบางทีแบบว่ามีงานต่างๆต้องส่งอาจารย์อะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับผม
ก็ต้องทำผ่าน Windows ต่างๆผ่านExcel ต่างๆให้กับอาจารย์อะไรเงี้ยครับผม
ครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับน้องๆยูโคทั้ง 24 คนของเราคัดเลือกมาจากพันกว่าคนเป็นพันๆเลยเนี่ยคุณการจะให้กำลังใจน้องๆเขาทั้ง
ครับ
24 คนยังไงบ้างครับ
ครับ ก่อนอื่นต้องขอยินดีกับทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามาถึงจุดนี้ได้
ค่ะ
และก็ดีใจแทนทุกคนที่แบบว่าได้เป็นตัวแทน 32 คนตอนนี้ก็มาถึงรอบสุดท้ายแล้ว
ครับผม
วันนี้จะได้รู้กันว่าใครจะเป็น brand ambassador ของ Windows 8.1 นะครับผมก็ขอให้กำลังใจทุกคนแล้วกันครับขอให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็ผมเชื่อว่าแต่ละคนมีความสามารถอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับผม
วันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับโอกาสหน้านะครับผมมีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมกับ
ค่ะ
Windows ครูอีกเนี่ยก็ยินดีนะครับผมแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นวันที่ เรียกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมเชื่อว่ามีหนึ่งคนที่ได้ดีใจ แล้วก็หลายๆคนที่แบบว่าอาจจะพลาดไปไม่เป็นไรโอกาสหน้าเอาใหม่ได้
ค่ะ เอาละค่ะวันนี้แน่นอนว่าเดี๋ยวคุณกันยังจะไม่ไปไหนนะเดี๋ยวในช่วงท้ายมีมาถ่ายรูปกับน้องๆสักเล็กน้อยนะคะ
ครับผม
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราให้คุณกัน นภัทรไปพักผ่อนกันสักครู่หนึ่งก่อนขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกัน นภัทรด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
แม่ได้มาเจอตัวจริงเสียงจริงยืนใกล้ๆแบบนี้หัวใจหวั่นไหว